การทดลองแบบที่3ครับการทดลองครั้งที่1เตา 3,200 ลิตรครับเปลี่ยนพื้นใหม่ เปลี่ยนพื้นเป็นหนาเหล็ก ห้องเผาไหม้ครับหนา3 มิลครับ ติดแก๊สเร็วเหมือนกันนะครับติดแก๊สใช้เวลาติดแก๊สประมาณ6 ชั่วโมงนะครับ แก๊สติดเต็มที่ผมหยุดใส่ฟืนตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ ปล่อยให้มันติดไฟจนเต็มที่นะครับแก๊สจะเป็นอย่างนี้ครับจนถึงตอนนี้ครับ ตอนนี้ 16 นาฬิกาครับ ตอนนี้พ้นระยะนะครับพ้นระยะ ตอนนี้จะมีควันบ้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมควบคุมไม่ได้ครับ เตาท่อผมมันเล็กครับตอนนี้เตาใหม่นะครับ ท่อมันเล็กผมควบคุมไฟไม่ได้ควบคุมควันบ้าไม่ได้ครับ แล้วควันที่อัดออกมาก็เยอะด้วยนะครับ ตอนนี้ไฟออกเยอะมาก ไม้เป็นไม้ใหญ่ข้างในนะครับ ไม้ใหญ่มากนะครับ
ครีมเนลบุ Natural Face Foam มั่นใจด้วย Medical Grade Water
ไฟเริ่มหายแล้วครับไฟข้างบน ยังไม่ล้นออกปากเตาครับตอนนี้เตาใหม่นะครับ แต่ลุกไม่สูงครับ ไม่พ้นปลายท่อนะครับ
โฟมล้างหน้าครีมเนลบุปวดหัวไม่เลือกเวลา